ทริปนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวที่ TOKYO กันนะคะ โดยสายเดินทางกับสายการบิน Japan Airlines บินตรงจากกรุงเทพไปที่นาริตะ เราจะอยู่ที่ TOKYO ด้วยกันประมาณ หก วันนะคะ ก็เป็นทริปชิลๆพาคุณพ่อคุณแม่ไปพักผ่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ทำอะไรบ้างค่ะ อันนี้เราก็มานัดเจอกันที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ โดยสายบินตามมาจากดูไบก็เลยมาถึงไม่พร้อมกัน เดี๋ยวเราเดินทางเข้าโรงแรมกันค่ะ
ถึงแล้วจ้า ก็กำลังจะเดินไปที่โรงแรมกันนะคะตอนนี้
ถ่ายวิวหน่อย
เป็นไงคะ ถึงโรงแรมแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อย ลิฟต์เล็ก เดี๋ยวไปดูห้องกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าห้องที่ญี่ปุ่นเล็กมาก แบบว่านอนยืนหมุนตัวก็ชนกันแหละ
นอนได้ก็พอแล้ว
นี่คือห้องของเรานะคะ มีโซฟาตรงนี้ น่าจะทำเป็น sofa bed ได้
ใส่ slipper
นี่เป็นโต๊ะกินข้าว
นี่ถอดให้เหมือนคนญี่ปุ่นหน่อยรองเท้าเนี่ย เขาถอดแล้วหันหน้าออก
มีเตียงนะคะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีห้องครัวตรงนี
ถังข้ยะไม่มีใช่ไหมในห้อง
ไหนห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ
นี่มั้ง
เปิดก่อน เปิดห้องน้ำก่อน
อุ้ย
อ๋อเขามีห้องครัว
อ๋อ ญี่ปุ่นเขาแยก
คืออะไร
ห้องน้ำกับห้อง
ห้องอาบน้ำ
ใช่
อันนี้คือห้อง
ที่ทิ้งขยะ
อ๋อมีเครื่องซักผ้า
นี่นี่ห้องน้ำครับ
เฮ้ย หนาวไหมล่ะ หนาวไหมล่ะ ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมนะคะ เรากำลังจะไปหากินซูชิกัน ตอนแรกคิดว่าตัวเองหนาวละ หันมาดูคนนี้
ฮัลโหล
หนาวมาก
สิบสี่
สี่ มีลมพัดเย็นๆนะคะ เราจะไปหาของกินกันนะคะ ตากล้องอันดับหนึ่งบอก ธรรมดา และเรา ตอนนี้เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย ซูชิ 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 กินเป็นหรือเปล่า หนาวไหม ไม่หนาว สบายสบายเลยเหรอ กันได้ไหม มันกินไม่ได้ มันไม่มีช้อน
เขายกสด
ซู
เอาเป็นเอากี่ขวด
อันหนึ่งแก้ว แบบ แบ็ค
Back oh yeah yeah yes
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังกลับที่พักแล้ว พร้อมกับขนมจากเซเว่นจำนวนมาก
ห้องสิบเอ็ดนี่คือ
ลิฟต์แคบมาก ตอนนี้เราพร้อมแล้ว Day two ค่ะ Day two คนนี้คือหนาวสุดๆเลย
เสร็จหรือยังอะ
ค่ะ เอาเอาเอา น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยครับวันนี้เรามาเที่ยววัดนะคะ เรามาเที่ยวอุเอโนะซูนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอะไรเอ่ย
ดูเนี่ย หมู่บ้านไทย
โอ้ย หมู่บ้านไทยอีกแล้ว
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากกินแกงนกเหรอ
กินแกงนก จะเอาไปแกงนก
เอา
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ลงมาหา โอ้หลายตัวอยู่หนูตัวนู้นนั่งเฝ้าท่อมนำมูอยู่อยู่
ถ้าแม่ ถ้าแม่คลอดหนูออกมาแล้วหนูหน้าแบบเนี้ย
ไม่เอาอะทิ้งในโรงพยาบาล
เอา อย่าบูลลี่น้อง
จริงๆ
แม่มันก็น่ารักอยู่นะ
อืมแต่ไม่ไม่เอาอะ
เอา ดูมันทำหน้าเฮ้ยทำไมนะ
Female
เอาเป็นผู้หญิงเหรอ
อ่า นางเล็ก
ซูโมโม่เหรอ
ซูโมโมะ ใช่
อย่าเปิดพุงเขียวไม่ถ่ายด้วยถ้าเปิดพุงเขียวอะ
เนี่ยมันมันขีด อ๋อ มันเปียกว่ะไม่กล้าขี่
ทรมานสัตว์เลย
ร้านดังอ่ะ ร้านดัง
ถ่ายข้างหน้าด้วย
เนี่ยไทยๆในว่างเยอะเลย
คัตสึ
เข้าบ่อยนะ
คัตสึ
นี่ก็สึโมริดังดังไปดูไปดูรูป
คัตสึ เป็นไงคัตสึ ราเมงค่ะกินราเมง
Shibuya Shibuya จะไปที่อุโนะ station
Ueno ค่ะ Ueno
อวยเนาะ
เราอยู่ที่ Shibuya แล้วนะคะ ตอนนี้ คนเยอะสุดๆ แถมฝนตกด้วย สู้ชีวิตมาก
I but we're loved by our mummies and dads. Drink up, me hearties, yo ho.
見てください。あー。はい、じゃあ、じゃあ、ブルル。あ、分かってもらったようですね。さあ、これから滝の裏側に入っていきます。右の方、水の表情をお楽しみください。左の方、の貧困層たちも。
木の間をよく見てみると、トラ、カバ、続けるんですよ。フロンティアスピリットが燃え尽きることは決してないでしょう。ってみましょうかね。で移動しやすいように
มีควายแล้วตัวหนึ่งอะรู้แค่เนี้ย
簡単に持ち運びがたカントリーには森のチーアーボーイや牧場主、それに多くの開拓者がこの町に立ち寄って偶然出てきたものなんです。
ひねめけおいは魅惑の地球へようこそ。サーフボードの上に
みんな。
ねえスティッチ、もし君をショーに出してあげるって言ったら。
果てしない空、愛が君を包んでる。まるでパラダイス。
ทำเป็นไอ้น้ำออกมา
เรือเราโยกอ่ะ
ก็เออครบแล้ว
นิ้วหาย หายเหนื่อยเองอะ
な物語。ある暗い。
いい子にしていたかい。ほうほうほう。
ซาลาเปาอ่ะ เฮ้ยมันมีลายอื่นอ๋อนี่มีลายอื่นด้วย
ปั๊มเราเป็นติดอะไร
これより安全に関する注意作らず、奥から順番におかけください。銀河。
จะอ้วก
เอาน้ำมันใส่เขาลูกมันแห้งน้ำ
หลังจากทัวร์อวกาศ
จะอ้วกก็เอาจะอมไป
明かりが消えたら始めるよ。
ちびちゃんを捕まえてしまいだ。
どこ行っちゃったんだ。いいヘルメットだよ。
かわいいだろ。
またすぐ。
Happy Halloween。
また後でね。じゅうにじ頃部屋のドア開けるから。
ร้าน
บรืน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 ค่ะ ว้าว มีรถนะวันนี้ เกือบได้พานั่งรถไฟไปฟูจิตายแน่นอน
สองชั่วโมง
ตายแน่ค่ะ
ไปกัน
จะชนเขาแล้วเมื่อกี้ มันไม่ใช่ชาเขียวมีเส้นด้วยมีอะไรนะ ต้องใส่อันนี้หน่อย เงียบเงียบ
พ่อช่วยหนูกินนะ โอเค
ระวังตก
เอ้ยเต้นเต้นเต้น ตายแล้วตายแล้ว ชีเสิร์ฟ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใจอย่างงี้ โอ้โห มาเลย ผมบ๊อบมาแล้ว พ่อสวยไหม
อ่ะส่องดูอ่ะ เออนี่ก็โต โตโตโตใจ